ผมได้ชีวิตที่ไม่ปกติครับ เคยสงสัยไหมครับ บางครั้งการมีชีวิตปกติ อาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการเสมอไป ผมเองเคยเป็นคนที่มีชีวิตปกติ เรียนเป็นปกติ จบมาแล้วก็ทำงานปกติ เริ่มประสบปัญหาสุขภาพ ผมเชื่อว่าเหมือนคนปกติทั่วๆไป เขาก็คิดว่าก็เป็นเรื่องปกติ ก็ไปหาหมอ สุดท้ายแล้วคำแนะนำก็คือผมต้องทานยาตลอดชีวิตเหมือนคนปกติ เสร็จแล้วเราก็มานั่งคิดดูว่าจริง ๆ แล้วเราอยากได้ชีวิตปกติแบบนี้จริงๆหรอ Feel Great ทำให้ผมรู้จักเครื่องมือที่จะทำให้ชีวิตผมไม่ปกติ ผมสามารถที่จะได้สุขภาพของตัวเองกลับคืนมา คุณคิดว่ามูลค่าของการได้สุขภาพชีวิตกลับคืนมา มันมีมูลค่าเท่าไหร่ครับสำหรับผมแล้วเนี่ยการที่เราได้รู้เครื่องมือองค์ความรู้ที่สามารถทำให้เราดูแลตัวเองจนมีชีวิตที่ยอดเยี่ยม ไม่ต้องกังวลเรื่องสุขภาพอีกต่อไป ผมว่าความรู้นี้จะเปลี่ยนผลลัพธ์เรื่องสุขภาพในชีวิตเราตลอดไป วันนี้เราอาจไม่จำเป็นต้องมีชีวิตปกติในรูปแบบเดิมๆแต่เราสามารถยอดเยี่ยมได้ด้วยโปรเจกต์นี้ครับ Feel Great Project.